เล่าประสบการณ์ที่ไปที่ปากีไปที่ไหนมา แล้วเป็นไงมั่ง
ห้องเหม็นคาว
เหม็นข้าว
เหม็นคาวมาก ไม่อยากจะบ้านไม่สะอาดไม่อยากเดินเข้าไปเลยอ่ะ
แล้วบ้านนี้ใช้ได้ใช่ไหม
บ้านนี้สะอาด
สะอาดครับ
ไม่เหนียวเท้าเลยเดินเข้ามาครั้งแรก
ไม่เหนื่อยแต่คราวนี้ สู้กับธรรมชาติ ก็ต้องสู้กับธรรมชาติไป
เหม็นเขาด้วย
ก็
นะคะสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยสะอาดมาก
เป็นสระเกลือ
เชียร์ให้ใครแบบว่ามี plan อยากพาครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ยมาเที่ยวเนาะก็แนะนำที่นี่เลย
ใช่ไหมครับบ้าน
ก็ดีค่ะดีค่ะ
ดีดีแล้วเมื่อคืนดื่มกันเยอะไหม
เยอะค่ะ
แล้วนี่มากับเพื่อนๆทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับกลับแล้วใช่ไหมครับแล้วเป็นไงครับบ้านเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ
สนุก
สบาย
สบาย
ค่ะ
แล้วได้เล่นน้ำนะ
ค่ะ เล่นน้ำค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ชั่วโมงกว่าเอง
ชั่วโมงกว่าแล้ววิวเหมือนที่ไหนฮะ
วิวเหมือนเขาใหญ่มาก
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ เรา
ครับนี่ก็กลับกันแล้วนะครับ ครับเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ดี
ที่พักดีมาก บ้านสะอาด
อ๋อขอบคุณครับ
Tik tok tok tok
ครับก็
Tik tok masih tik tok tok tok
ดูแลความสะอาด
Tik tok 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 tik tok tok tok
อันนี้ก็
Tik tok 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 Tik tok tok tok. Kita nya suka pengana, kita nya suka pa dia, kita nya pakai cinta,
คืนนี้ลงน้ำยา
kita nya suka semua.
เดทอ
Kapa,
เดทอ
kapa, kapadang, eh. Kapa, kapa, kapadang, eh. Cuma bakse katu, cuma bakse katu, cuma bakse katu, cuma bakse katu.
แมงวัน
Tadi cuma action,
Kitty back, kitty back,
sebenarnya ada
kitty back, eh.
นะคะสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยสะอาดมากนะคะเชียร์ให้ใครแบบว่ามี
โอ้ เป็นสระเกลือ
plan อยากพาครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ยมาเที่ยวเนาะก็แนะนำที่นี่เลย
ครับนี่ก็เป็น ช่างสยามนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน สระว่ายน้ำ ในเมืองพัทยานี่เรียกว่า นะครับไปทางไหนก็เจอแกครับ ก็เป็นไงครับวันนี้มา เติมค่า เช็คค่าน้ำ pH เท่าไหร่ครับวันนี้ 7.2 ค่าน้ำ แล้วเติมเกลือเติมอะไรเปล่าครับวันนี้ อันนี้ไม่ได้เติมน้ำใช้ได้อยู่นะครับมีการล้นการอะไรออก นะครับ เพราะว่าระบบน้ำล้นนี่ส่วนใหญ่พวกแมลงไม่ติดใช่ไหม ไม่มี ไม่ต้องตักออกถ้าพอน้ำล้นมันจะมี ระบบไหลลง เครื่องลงแท้งแล้วไปเข้าเครื่องกรองกรองใช้กรองอะไรฮะกรองทรายเพราะงั้นก็มันก็จะไม่มีตกค้างแต่การก่อสร้างมันจะแพงขึ้นไหนพอระบบมันจะเยอะ นะครับ เราก็เน้นความสะอาดแล้วก็อยู่ใน แดดนะครับแสงแดดนี้ก็ แน่นอนละธรรมชาติบำบัดนะฮะช่วย ทำให้น้ำสะอาดก็เหมาะแก่การเล่นและเป็นระบบ เกลือ ดีต่อผิวพรรณ ก็แกแบบ ก็ดู แฟนแกคุณจันเพนน่ะ ก็หน้าใสมากถ้าไม่ใช่ระบบเกลือค่า pH ถึงแกไม่ยอมให้ลงนะ แกก็ นะครับ วันหลังว่างๆเชิญนะครับเชิญมานั่งดื่ม นะครับ ก็นี่ก็
Sometimes I'm all about the easy way. Sometimes I go for the gold. I never thought you were easy prey. I just knew I was sold. You probably knew all along what my intentions were. Well, correct me if I'm wrong, baby. I want no lines to be blurred, 'cause I can see the light of lust shining, baby, from behind those bedroom eyes. And when I see the light of lust shining, don't you know that I just wanna hear you Sigh. Here we are back at your place. You put on Marvin Gaye. Oh, won't you come a little closer, baby? Tonight's gonna go our way. Yes, I can see the light of love shining, baby, from behind those bedroom eyes. When I see the light of lust shining, don't you know that I just wanna hear you sigh? You probably knew how many wonderful things
What my intentions
can really happen in the course of one night.
Well, correct me if I'm wrong, babe.
As if the darkness grew wings
I got no
and just took off in flight.
I can